สวัสดีครับอยู่กับผม Earth Magic นะครับในคลิปนี้ครับผมไม่ได้มาทำคลิปมายากลให้ดูทั้งหนึ่งคลิปนะครับ อันนี้จะมารีวิวของเล่นของเล่นเด็กๆชอบกันนะครับที่เป็นกระแสมาแรงครับเดี๋ยวนี้ครับแต่ก็มานานแล้วของเล่นชิ้นนี้ครับก็ของยังคิดฮิตเล่นกันอยู่ครับมาดังจาก TikTok TikTok เขาชอบมาเล่นกันครับ YouTube ก็ ไปจากจาก YouTube ก็มารีวิวกันครับเด็กๆที่เป็น YouTube ก็มารีวิวกันหลายคนครับผมผมเลยอยากมาลองเล่นบ้างครับเลยมารีวิวให้ดูนะครับของเล่นชิ้นนี้ ชื่อเรียกว่าอะไรครับ ชื่อก็เรียกว่าลูก Lato ครับ Lato หน้าตาจะเป็นไงครับเดี๋ยวดูของกันเลยครับ นี่ครับลูก Lato ครับ นี่ครับผมยังไม่แกะซองเลยนะครับ Lato เป็นอย่างนี้นะ นี่ครับวิธีเขาแกะซองมาเลยครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่เขาผูกเชือกไว้เรียบร้อยแล้ว ลูก Lato อันนี้ สำหรับอายุสิบสามสิบสี่ก็เล่นได้นะครับเพราะเด็กๆเพราะถ้าเล่นนี่ต้องระวังนิดหนึ่งครับเพราะลูกนี้มันแข็งลูกมันเจ็บกระแทกมือปุ๊บมันเจ็บ อ่าวิธีเล่นครับเล่นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกันครับวิธีเล่นครับก็ต้องใช้สมาธิครับ นี่เราเล่นกันอย่างนี้กันนะก็ก็นี้ครับ ก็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  ใช้จังหวะแล้วก็เบี่ยงอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้ครับอย่างนี้ดูอีกทีนะครับ ปุ๊บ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  ปุ๊บ อย่างนี้ครับ ไปดูอีกที นี่ครับ ปุ๊บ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  อ่าประมาณนี้ครับตีกันอย่างนี้ครับเนี่ย ไปก่อนอย่างนี้ อย่างนี้ครับเล่นกันอย่างนี้ครับเล่นแบบเมื่อกี้นี่ครับก็มารีวิวให้ดูนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ของเล่นนี้มาจาก อินโดครับมาจากอินโดอินโดมาเซียครับก็มาดังมาจากไทยครับ นี่ครับเป็นของเล่นที่เด็กเขาเล่นกันครับเลยมารีวิวให้ดูนะครับอ่ะใครอยากได้ครับไปจัดกันได้เลยนะครับใครยังไม่มีนะครับเด็กๆพ่อแม่ครับจัดให้เด็กๆได้เลยนะครับ ไปไปตั้งสมาธิเล่นแล้วตั้งสมาธิดี ครับ ก็ ดีครับ ก็ดีครับของเล่นชิ้นนี้ครับถ้าใครชอบรีวิวของเล่นอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวของเล่นอะไรครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ